ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาตัดปลายขากางเกงตัวนี้กันนะครับ ปัญหาที่จะนำมาแบ่งปันก็คือ ปลายขาเขาเล็กเกินนะครับ แล้วก็ตรงที่เราพับมาผ้าไม่พอนะครับ เดี๋ยวก็จะดูทำให้ดูว่าเราจะแก้ยังไงนะครับ วิธีนี้ใช้ได้กับกางเกงนักเรียนด้วยนะครับ กางเกงนักเรียนขาสั้นนะครับ ถ้าเราจะตัดขาปลายขากางเกงนักเรียนก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับปลายขาที่ลูกค้าตัดนะครับ อยู่ที่ สามสิบหก นิ้วนะครับ เราก็จะลอกเส้นลงทั้งบนกลางและล่างนะครับ แล้วก็ขีดเส้นเผื่อเผื่อเย็บนะครับ ก็คือเส้นตัดนะครับ ออกไปหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดครับ เสร็จแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ ครับ ตัดเลยนะครับครับ ทำไมเราถึงจะต้องมาแก้ปลายก่อนที่เราจะพับนะครับ เพราะว่าปลายขาเขาหายไปข้างละหนึ่งกระเบียดนะครับ พับยังไงก็ไม่พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลาะตรงที่เราจะพับนะครับ เสร็จแล้วก็เย็บใหม่ก่อนนะครับ ถึงจะพอดีได้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมเลาะปลายขานิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นจักรเย็บให้ดูนะครับครับ เราก็เลาะตะเข็บด้านในด้านขาในนะครับ ขานอกเราจะไม่ยุ่งนะครับ เพื่อให้ตะเข็บยังสวยเหมือนเดิมนะครับ เราจะเลาะขาในขึ้นไปเท่าที่เราจะพับนะครับ สังเกตว่างานผมจะมีกระดาษติดแทบจะทุกตัวนะครับ เพราะไม่งั้นจำไม่ได้นะครับ ว่าเห็นลูกค้าให้ทำอะไรนะครับ ต่อไปเราก็จะเจียนตะเข็บให้เล็กลงนะครับเพื่อนๆเจียนตะเข็บให้เล็กลงเพื่อที่เราจะเบี่ยงตะเข็บออกมาให้พอดีกับที่เราจะพับนะครับ ก็ถ้าเย็บได้อยู่ออกได้อยู่ประมาณ สามสิบแปด ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ต้องถึงครึ่งนิ้วก็ได้นะครับ เพราะตะเข็บนี้เขาอยู่ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ประมาณ สามสิบแปด ถึงครึ่งนิ้วนะครับ หรือว่าใหญ่กว่าหนึ่งสี่เล็กเล็กน้อยก็ถือว่าพับได้นะครับครับ เราก็จะเบี่ยงผ้าออกมาแบบนี้นะครับ ครับ เย็บเป็นเส้นคู่ให้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไปพับนะครับ ด้านในจะอาจจะตกร่องไม่เป็นไรนะครับ เพราะเขาอยู่ด้านในรอยพับนะครับ ครับ เราก็ตัดขี้ได้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมดูทำให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับเพื่อนๆ การที่เราจะเบี่ยงตะเข็บออกแบบนี้นะครับ ทำให้ดูแค่ข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้อาจจะมามาหายๆนะครับ เพราะยุ่งงานสารพัดนะครับ วันก่อนก็ไปช่วยงานศพแม่ของเพื่อนนะครับ กลับมาก็ยังมีงานยุ่งอยู่นะครับ ก็แทบจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ จะพยายามหาหาเวลาลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ จะได้มาแบ่งปันเคล็ดลับกันนะครับ กางเกงพวกนี้จะไม่สามารถพับตะเข็บใหญ่ได้นะครับ จะพับตะเข็บได้ไม่เกิน สาม สาม สามส่วนในสี่ส่วนของนิ้วนะครับ พับได้ไม่เกินสามสี่นะครับ หนึ่งนิ้วแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าพับหนึ่งนิ้วมีปัญหาแน่นอนนะครับ อาจจะต้องไปทำการเก็บตัวขาอีกนะครับ ซึ่งจะยากลำบากมากขึ้นนะครับสำหรับตะเข็บที่มีการห่อแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตะเข็บเย็บโพล้งก็จะง่ายนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตะเข็บห่อนะครับ เราก็จะทำงานได้ยากขึ้นนะครับ ครับขานี้ผมเก็บไปแล้วนะครับทำไปแล้วนะครับ ก็สามารถพับเย็บได้เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าจักเพื่อนๆเย็บหนาแบบนี้แล้วด้ายขาดนะครับ เพื่อนๆสามารถหาค้อนหรือก้อนทองเหลืองทุบตรงตะเข็บที่เขาห่อได้นะครับ ก็จะลดอาการด้ายขาดขึ้นได้มากนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเปลี่ยนเข็มให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะลดปัญหาด้ายขาดได้นะครับสำหรับจักรตัวนี้ผมปรับให้ใช้เข็มเบอร์สิบสามกับสิบเอ็ดนะครับ สิบสี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ แต่จากซิลูบ้าคันเก่าก็จะใช้เข็มเบอร์สิบหกถึงสิบแปดนะครับสำหรับเย็บยีนหนังควายโดยเฉพาะนะครับ ยีนหนังควายคืออะไรก็คือยีนที่มีความหนาสูงนะครับ ครับเดี๋ยวให้ดูงานเสร็จนะครับเพื่อนๆ ครับงานที่เสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆเรียบเนียนดีนะครับ ไม่มีรอยย่นเลยนะครับ ครับเดี๋ยวพับให้ดูนะครับ ว่าทำไมเราถึงพับไม่สามารถพับได้ ก็แบบนี้นะครับ คือผ้าเขาไม่พอนะครับ ด้านในไม่พอ ไม่ว่าจะพับเล็กแค่ไหนก็ไม่พอนะครับ ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ